สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่องหัวไฟเทคทีมครับผม แน่ วันนี้เรามาขนฟางกันนะครับมืดหน่อยนะครับ ขณะนี้เวลาก็ไม่ เวลาก็จะ กี่ทุ่มแล้วเนาะนี่เนาะไม่ใช่จะ 3-4 ทุ่มแล้วบ่ครับ เชิญครับ เชิญพี่เกลือของน้องๆขึ้นก่อนเลยครับ ไปเลยครับ นะเดี๋ยวนายจะช่วยขับรถเราด้วยนะ
ทำไมล่ะ
ฉันจะทำ
เพราะเราเต็มแล้วนะ
ใช่นะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะ นี่ครับเรือพี่เกลือขยันจริงๆนะครับ พี่เกลือของน้องๆนะครับยังโสดนะครับ หลังจากที่ หยุดทำการเกี่ยวข้าวเราก็มาขนฟางกันต่อนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ก็โสดนะครับวันนี้ ยังไม่มีผัวนะ นี่นะครับพี่น้องมองเห็นกันไหม รถเต็มใจนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับวิธีของการจัดฟางของเต็มใจนะครับว่าเขาจะใส่แบบไหนนะครับ
แต่เจ้าอ่ะ ด้วยนะนี่107ก้อนนะฮะนี่
ฉันให้ตัวร้ายขับมานะ ครับพี่น้อง
นะพี่น้องนะ
นะ
เนี่ยนะพี่น้องนะพูดว่าใส่ ทำมันเองใส่ งานหลวงไม่ขาดงานราชไม่เคยทำเลยงานราช
อะไรคืองานราชครับ
งานราช
โอ้ ทำแต่งานชาวบ้านนะครับ โชว์ครับโชว์นิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง คุณจะเอาทีละสามเลยเหรอ
ทีละสามคนหรือคุณจะเอาเมียทีละสามคน
อ้าวเจดีเราเนี่ย ผมทำไมหน้ามืดหน้าดำ ของคุณเต็มเลยเหรอ
เต็มเลยครับ
อ๋อ ฉันจะไปดูในตัวร้ายนะ เขาจะขับมาให้ฉันหรือเปล่า แม่กไส้
นาคใส่ ร้อน
งูนะครับ ค่ำๆมืดๆต้องระวังกันด้วยนะครับ โอ้ มืดนะครับพี่น้องก็ไม่ค่อยจะชัดนะครับ ก็ฟังเสียงไป
ไปแต่พานพอมีขนาดมันตุกเลยนะ ผมมาดูสายพานผมเลยนะ
นะครับ
แต่มันตุกนะมันยังไม่ได้นะ คุณอยู่ฝั่งนั้นเลยนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้หักหมดแล้วสายพานนี่ เราดูครับเราดูครับเราดูครับพี่น้อง เอ้ โอ้ระวังตอนะครับ ระวังตอตะโกนะ คุณอย่าพลาดไปชนตอตะโกเข้านะ แล้วมันจะซวยนะ แวบๆเหมือนจะ ใช่บางแดงนะเดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่าใช่หรือไม่ อ้าวบางแดง
ผมไปช่วยญาติพี่น้องผมนะ
บางแดงมาครับคันของใครครับนี่
ของช่างโรคจิต
โอ้
ดูหน้าเขาสิ เขาโรคจิตมากเลย ชอบจัง
โหเขาใส่ฟางได้สวยมากเลยพี่น้อง เสมอปริงเลยนะ อันนี้ช่างแหวนนะครับ นี่ หัวไฟเทคทีมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือทำงานตอนมืดนะครับวันนี้ ครับ กลับบ้านไปเราก็ทำอีกนะครับถ้าเขาให้ทำ
มันว่าไงนะ
<laughs> อะไรนะ
ว่าน่าจะไม่ทำแล้วนะ
ครับ กลับบ้านไป
น่าจะไม่ทำแล้วนะ
คุณเขาให้ทำไหมครับ
เขาน่าจะไม่ให้ทำแล้วนะ
อ๋อ เราก็ทำให้มันเหนื่อยไปตรงนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงกลับบ้านไปแล้วก็ไม่ได้ทำนะ คันนี้ต้องขอบคุณในตัวร้ายขับให้ครับ เป็นรถใครครับนี่
รถคุณนะ
ใช่ละ
แต่ผมขับรถไหนก็ได้ครับเพราะผมชอบปรับตัวให้เข้ากับรถไม่ใช่ให้รถมาปรับตัวเข้าเราเราอย่าไปโทษมันมันพูดไม่ได้
อ๋อ ใช่นะ
ที่เราโทษคือเราต้องโทษตัวเองหรือว่าเราช่วยตัวเองดีกว่านะ อยากมันไปไปเรื่อยไปไปเรื่อย
นี่ได้น้องอามมาช่วยนะครับ
ใช่แล้วฉันมีอะไรจะบอกนายนะ
อะไรเหรอ
มันยืนคุยกับรถไฟแดงๆนั่นนะมันบอกว่ามาเลยมาเลยนะไม่มีคนอยู่นะมันพูดกับคนทำอยู่คนเดียวนะ ในอามนะบอกเลยเลยว่างๆนะ มันเดินไปดูบอกว่าไม่มีคนนะ
นี่
ผมบอกว่าเลยว่างๆนะ
คันนี้ก็น่าจะใส่ได้ประมาณ1 2 3 4
พระ โอ้นะไอ้เส้นนั่นแหละ
5 6 7ใส่ได้7 7อะไรเนาะเขาเรียกอะไรเนาะ7ก้อนนะครับ ได้7ก้อน ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถเต็มใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรถเต็มใจนะครับ ว่าเขาจะ โชว์ไหมครับนะวันนี้นะโอ้ใส่เยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะ
ไม่ครับรถผมสูงครับ
โอ้รถคุณสูงเหรอ
ครับ
ก็ผมว่าเยอะนะน่าจะอยู่ประมาณ50นะ
เพราะว่าเหมือนมันจะติดแล้วนะ
3 แถวละ5
ก็
5 3
ต้องขออนุญาตเร่งรถหน่อยนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับอยู่ในทุ่งนาไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะส่องหน้าครับไม่ไปได้ จะอยู่ไหมเนาะจะไปไหมเนาะ เอ้สับแล้วสับแล้วพี่น้อง โอ้ผมวิ่งตามไม่ทันนะครับเร็วมากเลยไปแล้ว
โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
ได้นะ แต่ตรงนี้ก็
อ๋อแกอยู่นี่ก็แรงเหมือนกันนะ
ทางตรงนี้ก็สูงชันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอดู
แกแบบ จะออกมาได้ไหมน่ะ
ต้องรอดูนะครับโอ้ผมวิ่งตามหอบเลยครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็มีรถเกี่ยวอยู่นะครับ
มาครับ
หมดแล้วเนาะ โอ้ตึ๊ดโอ้ตึ๊ด โอ้รถของพี่เกลือนี่ก็ไม่น้อยนะ
อันนี้ก็เกลือติดภูหมายนะครับ เกลือติดภูหมาย
<laughs> คุณได้สิใช้ยานี้มาจากไหนครับ
อ้าวรถเสียเหรอ เด็กก็ง่วงนอนเลย
อะไรมอมได้เลย โอ้ แอโอ้นี่ไหมแอโอ้นี่ไหมเราโอ้แล้ว ค่ำคืนนี้เราก็มากันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคันนะครับ แปดคันอยู่ข้างบนนะครับ มาช้านะครับ ไม่ได้ใส่ ไม่เป็นไร คราวหน้ายังมีอีกเยอะ วันนี้เราก็จะมากันเยอะหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่านานๆจะมีฟาง
นานๆเจอกันทีนะ
นานๆก็จะมีที่ให้อัดฟางได้นะครับ เพราะ
มีแต่ไฟระจัน
น้ำเยอะครับ ฝนตก
ก็จะขึ้นได้แล้วนะ
ใช่นะ ติดรถเต็มใจคนเดียวนะ
แก่แล้ว ลื่นนึงไปแค่
เร็วๆ เร็วๆ มาแล้วนะครับ สบาย ขึ้นแบบสบายๆนะครับ ฟางก็ประมาณ 50 ก้อนนะ เดี๋ยวเราจะเหยียบนะ
เอาไปมาได้เลยนะครับ
ไปแล้วหนึ่ง โอ้ คันฉลุย ไปแล้วคันที่สอง มีสอบิซินมาขับให้ครับวันนี้ อันนี้ก็พี่เกลือ รู้สึกว่าจะถ่ายรถพี่เกลือบ่อยซะเหลือเกินนะ ไป ไป นี่ก็รถชวีวัน ขับโดยเจเด้ครับ ของเจเด้ คนใส่ข้าวไว้ครับ มาไม่ได้
ก็ยืมรถญาติมานะ
<laughs> ยืมรถมัคทายกมานะ <laughs> นี่ใครเอ่ยนี่ โอ้ ตัวร้าย ตัวร้ายเดี๋ยวนี้ FC เยอะครับ ไปไหนก็เจอแต่ FC สบาย นี่
ไปไหนใครก็เรียก
นี่ก็น้องอาร์มนะครับ โอ้โห ขึ้นสบายเลยครับของน้องอาร์ม <laughs> เต็มเลยนะ นี่มาดูของช่างแหวนนะครับ นะครับ เราจะมาดู ก็ถ้าดินแบบนี้ก็ได้ทั้งสองแบบนะครับ ยางนี่ก็จะเปียกๆหน่อย โอ้โห โอ้โห ระวังตกไปฝั่งนู้นเนอะ <laughs> ครับ ก็ขึ้นกันมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ